ทั้งหัวใจเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ มีปัญหา มากมายเพียงใด
ความเก่งของกูนะกูใช้หลอดนะ
อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลา อยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟากฟ้าอ่อนวอนสวงสวรรค์ต้องมีสักวันอ้อนวอนยังโชคชะตาท้องทะเลขอบฟ้ากว้างไกลคิดถึงคนไกลให้สายลมหนาวพัดพาอยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลา อยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟากฟ้าอ่อนวอนสวงสวรรค์ต้องมีสักวันอ้อนวอนยังโชคชะตา
เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอ ชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่ใจ
ก็อยากให้ชีวิตตัวเองเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่น ถึงโมจะเป็นนักแสดง ถึงโมจะโดนด่ามากแค่ไหนก็ตามเพียงแต่ว่าเราเข้าใจนะคะว่าคนที่เขาเข้ามาด่าเราเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักเราจริง ๆ แต่มันยังมีคนรอบนอกที่เขากำลังอามองเราอยู่ไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นใครก็ตามที่กำลังจะเลี้ยงลูก เขาจะได้รู้ว่า โลกมายาเนี่ยมันเป็นยังไง มันจะอยู่ได้ยังไง เราต้องเข้มแข็งขนาดไหน เราต้องรับมือกับมันยังไง ชีวิตเนี่ยมันไม่มีดีตลอดหรือแย่ตลอด มันมีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลงตลอดเวลาค่ะ แต่ว่า ความหวังเราเราจะ